วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการหยุดการจ่ายไฟเมือง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าร่วมประชุมกับสภาความมั่นคงแห่งชาติ เพื่อประมวลข้อมูลด้านความมั่นคง ในการหยุดจ่ายไฟตามแนวชายแดนและประเทศเพื่อนบ้าน ที่จะมีการลงพื้นที่โดยจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าได้รับทราบแล้วซึ่งกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ร้องขอไปเองว่าให้ทางสมช.ช่วยยืนยันแหล่งกระทำผิดเพราะถ้ามีจริงก็พร้อมที่จะตัดการจ่ายไฟแต่สมช.ต้องยืนยันมาก่อน โดยทางสมช.ไม่มีการแจ้งว่าจะส่งเป็นความเห็นมาให้ แต่ถึงแม้จะเป็นเพียงความเห็น กระทรวงมหาดไทยก็พร้อมที่จะดำเนินการทันที เพราะก็ไม่ได้สนับสนุนการกระทำผิดอยู่แล้ว เมื่อถามว่ามีกระแสข่าวว่าทางการไทยจะหยุดจ่ายไฟแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะใช้เครื่องปั่นไฟใช้เอง นายอนุทินกล่าวว่าถ้าเขาปั่นไฟใช้เองจริงก็ไม่มีทางที่จะได้รับความเอื้อประโยชน์จากฝั่งไทย เขาซื้อไฟของเราไป ถ้าหน่วยงานความมั่นคงให้หยุดจ่าย ทางกระทรวงมหาดไทยก็จะได้หยุดจ่ายทันที ถ้าเขาส่งมาถ้าหยุดจ่ายไฟแล้ว เขาไปปั่นไฟใช้เองในบ้านของเขาและเชื้อเพลิงของเขา เราก็ไม่เกี่ยว กระทรวงมหาดไทยพร้อมสับสวิตช์เมื่อถามต่อว่าการที่กฟภ.จะลงพื้นที่ไปยังจุดจ่ายไฟนั้น นายอนุทินกล่าวว่าตามจริงกฟภ.ทำเกินหน้าที่ที่จะลงไปตรวจว่าใครทำผิดหรือไม่ทำผิด เพราะเราเป็นหน่วยงานรับปฏิบัติแต่ก็ไม่เป็นไร หากลงพื้นที่แล้วพบว่ามีการกระทำผิดก็นำข้อมูลของกฟภ.มาย้ำอีกที เมื่อถามต่อว่านอมินีสัมปทานไฟฟ้ามีหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่มี บริษัทที่จะเข้ามาทำสัญญาซื้อไฟข้ามแดนกับกฟภ.มีการตรวจสอบยืนยันจากรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านเอง และหน่วยงานความมั่นคงจากประเทศไทยตรวจสอบหมดแล้วว่าขายได้ ไม่ใช่ว่าใครจะมาซื้อเราก็ขาย ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN